ผู้ประสบภัยค่ะ อันนี้คือหนังหน้าผู้ประสบภัยค่ะ
ไฮอ่ะรถเชี่ยว
ก็ชนเปี้ยงอีก พูด ผู้ประสบการณ์
ลอยนะ
อันอ้าย อ๋ออันนี้คืออันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ใครครับ
เต่าครับ
อันนี้ใครครับ
เราไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนเลย
มีอยู่ท้ายรถจ้ะ
โอ้ไม่ได้มาทีนี้นั่งเปียกเลยจ้ะ
รองเท้าแม่
ทีนี้นั่งเปียกเลยจ้ะ
ถอดรองเท้า
บอกเลย
รองเท้าไว้ไหนอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะ เฮ้ยไม่ได้เอามา
อ๋อนู่น เฮ้ยถอดรองเท้าไว้นี่กันทุกคน
กุญแจรถเธออยู่ไหน
เออไม่ได้เอาลำโพงมาลำโพง
ไปเอาลำโพง
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาล่องแพที่ปากน้ำประแสกันครับ เอาประแสกันครับที่จังหวัดระยองนะครับ
เรามาเป็นผู้อ่า เราเป็นผู้ท่องเที่ยวหรือว่าเรามาเป็นผู้ประสบภัยเอ่ยวันนี้
อ่า ตอนแรกท่องเที่ยวก่อน พอหลังๆก็จะเป็นผู้ประสบภัย
อันนี้ของเราเมื่อคืนนี้ป้าที่เหลือ
อ๋อจะเอา
ไม่ใช่
ไม่จะซื้อมาใหม่จ้ะ
หญิง หญิงเมื่อคืนนี้เป็นลีโอนะ
อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีอีชั้นนะคะ จะมีแต่คนอื่น ไม่ใช่คน
อันนี้อันนี้ใส่ยังไงอะมึง
ทำตัวให้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ผู้ประสบภัย
นักท่องเที่ยวจ้ะ
Hello
ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมกำลังจะออกจากท่าเรือแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จอยจอย หมี พี่บิ๊กที่ วิดีโอวิดีโอ คน
แช่อย่างเงี้ย
วิดีโอวิดีโอ เรือจะออกแล้วนะทุกคนเรือจะออกแล้ว
จะออกแล้วครับ จะหลอกครับอีกแป๊บนึงครับนิดเดียวครับ
เรือจะออกแล้ว
ผู้ใบ
เปียกที่หลี
เย่เย่ ได้ยินเสียงเพลงเลย
ได้ไหม
สะบัดผมก็ได้ดอก
เฮ้ยดู
มึงดูน้องชายกูด้วย เออเอาแล้วมึง
สะบัดปุ๊บไปเห็นรอยแล้วรอยดูเรา
ลอยแล้ว
เอาที คืออะไร คืออะไรหรอ
เขียวแดงมา เขียวแดงเขียวแดง ร้านรูปแล้วเนี่ย พี่จะบอกว่าพี่ไปทริปเชียงรายอ่ะพี่ต้องซื้อคลาวเพิ่มอ่ะคลาวเต็มอ่ะ ไปสามวันลูกซัดไปห้าน
กกระจิบหรือเปล่า นกแสกนกแสกเหรอ
นกเขียวแดงจ้า อ่ะเดี๋ยวเราจะมีโชว์นะพี่โนไปด้วยบิ๊ก
อุ้ย
ใครจะเล่นน้ำเชิญเลยครับ
เดี๋ยวไม่ทันมอง
จะเล่นน้ำเชิญเลยครับ
แดงมันหมูโผล่หน้า
อันตราย
อ่า
ครับ พี่โอมแจ็คพี่โอมอยู่ไหน ดีดี จะรอใครใหญ่ได้ โอ๊ยกลัวว่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
รอพ่อก่อนรอพ่อก่อน
แบงค์ทำได้อะไรแบงค์ สามคนเก็บเลยอ่ะ
น้ำเค็มเหรอ
โอเค thank you
อ้าว
เย้
อุ้ยทำไมน้ำอุ่นอ๋อคุณเลี้ยว
ให้น้องเขาดันแล้วทีเนี้ย อย่านี่เดี๋ยวพี่ดันให้ดู เวลาหนูดันหนูต้องดันอย่างนี้ จะดันให้ดู
ทำไมคงสูงจัง
มันไม่เห็นนกเนาะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นปะ
เห็น
โอ้ โอ้ยแสบไปเบิดแล้ว เมียน เอาคือบอกเล่าเถอะ
คนล่างมั้ง
อะไรอะไร
มาได้ใส่คือบอกเล่าได้
ฮะ
มาได้ใส่ตัวมาได้ใส่อะ
ไม่พี่ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ
เอาบ่
แมน
เป็นคนทางไหนบ้านเฮาอยู่
คนมอนครับ
ฮะ
คนมอนครับ
อ๋อคนมอนเหรอ
ใช่ครับ
ที่เป็นคนเวียงจันทร์
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์ก็ลาวใช่ไหม
แมนแล้ว
อันนี้แม่
พี่ดีๆเป็นคนลาวเหรอ
อันนี้แม่คนลาว
เฮ้ย
ลุกขึ้นเวียงจันทร์
นี่ลูกขึ้นเวียงจันทร์ แต่ว่าเราไปไกลได้กว่านี้ไหม
ไปไกลไม่ได้แล้ว
ไกลขึ้นไกลขึ้น
ไกลไกลขึ้นเรื่อยๆ
มันคือไปไกลแท้เรื่อยๆเดี๋ยว
มันโดนพัดไปทางนู้นอ่ะ มันเหมือน
ไม่น้ำ
น้ำ
น้ำมันไหล มันต้องไป มันต้องไปทางนี้มันถึงจะไปได้
โบกมือหน่อย
คุยปิดกล้องเลยค่ะ